รถนักท่องเที่ยวคนมาคารวะ รถทัวร์หลายคันเลยพี่น้อง จอดอยู่นี่สี่คัน พระเณรก็หลาย พระเณรก็เยอะเด้อพี่น้อง สี่คันห้าคัน อิ่มบุญอิ่มใจเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยคักหลาย นานที่ปีหนจังได้มาคารวะมากราบมาไหว้ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ อี
อัดแล้ว
พีสอง
เอออัดแล้วตัวเลขมันไปแล้ว
ต่อไปสิไปอำเภอโขงเจียมโขงเจียม
มันเลขมันวิ่งมันจัง
ที่ไปไหว้พระ
เลขมันบ่
อยู่วัด
อะไร
คูหาสวรรค์แม่นบ่ ที่วัดที่วัดคูหาสวรรค์ที่ไปเที่ยววัดแต่ก่อนพี่น้องบัดนี้ออกจากออกจากช่องตาอูแล้ว ครับเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปไหว้พระต่อเด้อพี่น้องเด้อไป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 นำกัน
ยังก็
ของยังไงเขากูตัดแล้วเขาไปเอาติดเอาเป็นรถ
บรรยากาศนำทางเด้อพี่น้องพาไปเที่ยววัด
รุ่นหนุนไปเอาเป็นรถหกล้อแล้วก็
มีธรรมศาสตร์ ป่าไม้เขียวชอุ่มอย่างดีเลยพี่น้อง
แต่มีแต่อันบ่ปล่อยชีพอ่อนบ่อันกดอัด เบาไปเบาไปเบา
ปล่อยแล้วตัวนี้ไม่มีปัญหา เมืองทางเมืองบรรยากาศทางทาง
ได้คลิปหลายแล้วกู
ผู้ใดลงขยันลงดูก็ได้ยอดวิวเพิ่ม
ไปแล้วไปแล้วคือฝนที่ตกนี่
ลง
ครึ้มขนาดเลย
กูได้กูลง
สัปดาห์หนึ่งให้มันได้
มือว่านแล้ว
เอ้ยมัน
ว่านแล้วกูลงหลายคักว่าน
ทางลัดพี่น้องแต่ว่าทางดี
อันนี้ เปิดไม่ได้แล้วเลย
แต่ว่าแต่ว่าลงหลายแต่ว่าแต่ว่าอย่าอย่าเฮ็ดโดนนะเฮ็ดคือบางหนึ่งนั่นล่ะเฮ็ดสั้นๆเลยคนเขา
ได้บ่ อีปล่อยนี่แล้ว เล่น เออ เออทำมา
หายสงสัยเฮ็ดติงไงสงสัยแล้วว่าบอกเราเต้น
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ยายติ่งหายของใจแล้ว
พี่น้อง ก่อนที่ไปวัดก็เลาะ
ว่าไปบอกเราเต้น
เลาะเบิ่งด่านสองเมตรจะเข้าก่อน
ยายติ่งหาย
เพราะว่ามันเป็นทางผ่าน
ยายติ่งหาย ของ
ทางเขาด่านช่องเมกนี่พี่น้อง
สงสัย สงสัย
มึงดูบรรยากาศ ต้นไม้ต้นตอกแต่มันงามมันคงเย็นดี
แล้วมันหามาบอกเราเต้น
ด่านช่องเม็ก
คำแม่นเขาเอาไปเฮ็ดคำแม่นเขาเอาไปเฮ็ดคือกันกับ
เออ
มันเต้นจังไดเขาจังได้ตีมึง
ก่อนไปวัดกัน
เออเออ
นะ
ขับรถชมบรรยากาศด่านช่องเมกกันเด้อพี่
เขาจะไปเลียนแบบสินะ
แม่น
น้อง
คือกันกับเอาของเขาไปเต้น
ปัญหาเห็นแล้วเต้นละ ก็มีเสียงข่อยนะไผบอกเราเต้น
ร้อยเมตร กลับรถ
นี่หน้าช่องมิก
เสียคนเนี้ย
บรรยากาศด่านช่องเม็ก
เสียคนเนี้ยเต้นแล้วก็มาถาม
โอ้รถบรรทุกรอดข้ามไปสปป.ลาวได้นี่ เข้าไปก็กลับรถ ที่สิไปกลับพุ่นไปทางในพุ่นบ่
เฮ็ดจังไดเต้นย่าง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 กันผู้ใดบอกเราเต้น มึงเต้นจังไดเขาจังได้ตีมึง
คักน้ำอันเต้นจบแล้วเสียงหัวซะก่อนนะหัวแซวขึ้นหัวขวดนะหัวเสียงหัวข่อย
กลับรถ
แต่จังถามมันนะจังเว้านะ
อีกสองร้อยเมตรใช้ช่องทางใด
หัวซะก่อนนะ
วิทยาคง
ก็ได้เพื่อกลับรถ
ไปติงไว้ไว้ป้าขับรถไปประเทศลาว
ไป
วิวิทยา อย่างพุ่มสะอาด
ลูกสาดกับเขาบังนึกดิ
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อกลับรถ
ขอเป็นเพื่อน
มันยาบ่
ขอเป็นเพื่อน
เอาตลาดอีหยังอันนี้
ตามชายแดน
ช่องเมกยังหน่อยด้านช่องเมก
ก็ซ่องเมก
ที่เฮา
อืมพาเขา
เอาซ่องเมกอันก็ว่าซ่องเมกน่ะบ่อันร้อง
เออ
โอ้ย
เพลงน่ะ
อันนั้น
เฮามาเบิ่งนั่นเด้พามาเลาะไอ้ซื้อ
อันซ่องเมกเป็นจังซี่ติ
พามาเลาะ
ขับต่อไปอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร
เออเออตลาดช่องแม็กเอ้ยเฮามาเอ้ยนี่ไทยอันนี้คืองามแท้นี่
โอ้ยไปจังหูเมื่อ
ต้องทายบ่ล่ะสิจอดให้
ตลาดช่องแม็ก
สิลงอยู่บ่
ลง
ข่อยบ่ลงนำเด้อ
โอ้ยใจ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 เฝ้าไทยเนี่ยรถโอ้ลงจอดก็ได้เนาะ
วนมาอีกก็ได้เด้ล่ะ วนมาให้ทายอีก
นักสามล้อรับจ้างคือหลาย
นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศด้านช่องเม็ก รถก็หลายอยู่
ช่องเมกอันเขาร้องเพลงนี่เนาะ
บรรยากาศคือคืนอยู่
อืมช่องแม็ก
ทายบ่สิวนมานี่
อยากไทยอยู่อยากไทยอันเดียวโด่งงามๆนะ
เดี๋ยวไปไปวน
จอดย่างเล่นก็ได้เด้ล่ะมันเดี๋ยวจอด
อันช่องเมกช่องเมกเขาส่งลงได้เพลงอันนี้เนาะ
ไผสิลงอยู่บ่
เออ
บ่ลงนำเลย
ตลาดตมช่องเม็กอันอันอันสาวลาวนะ
สาวเล่าวใต้นะบ่
เออ
นะข้ามไปหรือสติ
ดอกม่วง
เขาแปลก
อืม
เบิ่งบ่เบื่อเว้ยคลิปอัน
ที่ด่านตม
คลิปอันนั้นเบิ่งบ่เบื่อเว้ยเต้นละบัดผู้ใดบอกเราเต้นนะนะ
อืมต้องย้อนตัวนี้ช่วงนี้ สิลงอยู่บ่
ลงจัดข้าวก็ลงถ่ายรูปถ่ายหยังนะ
ว่าเขาเจ้าอยู่ใต้โดมกันเรื่องสิกลับไปนี่
สิวน
เออพุ่นไปถ่ายแต่สิขี่ซ่า
สิวนอยู่นี่ เราค่อยบ่ลง ค่อยบ่ลงค่อย วนให้ แต่ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหน้าด้านเนี่ยหน้าด้านช่องเม็ก แต่ว่าบ่เข้าไปดอกสิไปไหว้พระอยู่
ๆอืมเขาบ่มาอยู่ของ
ได้ที่ล่ะ ออกจากช่องเมฆจะไปแวะวัดภูพร้าวก่อน
ออกจากช่องเม็กแล้วเด้อพี่น้องออกจากช่องเม็กแล้วสิไป
แวะวัดภูพร้าว
วัดภูพร้าวซะก่อนเพราะว่า
อืมเป็นผู้
วัด
มัน
เป็น
เรืองแสง
เป็นทางผ่าน
ผู้เนาะเป็น ขึ้นโน่น
วัดเรืองแสงนี่
เออไปวัดภูพร้าวซะก่อน
ขึ้นโน่นผู้
จะไปเที่ยวสองวัดไปกราบพระไหว้พระสองวัดเด้อพี่น้อง
บ่มีแต่แมงแห้งหน่อยนะเนาะ
นอกจากกินแค่กิน
แห้งจริงแล้วบ่มีบาทอีกไปที่ลาบขอบก่อนนะ
ไปไปช่องวัดแล้วเขาก็ไปตลาดที่มูลแล้วก็ซื้อน้ำเฮ็ดกิน
อืมอืม เออกับพ่อพักผ่อน
ตลาดเนาะแถวใกล้ๆบ้านเนาะ
เอ้าไปซื้อหมูนึงว่ะ
ซื้อไม่อีกบ่ยิ่งใหญ่บ่
แม่ก็เนี่ย
ยิ่งใหญ่
อันไปสี่สิบแล้วก็จะฟังตัวยันติด
ทาง มันทางมันต้องได้ตีเสร็จนั่นนี่
ถ้าแต่พอออกมาน่ะกูซักก็ลงในร้อยสี่เลย สี่สิบ
ขึ้นเขา
วัดภูพร้าว
อันนี้ก็มันต่อกันกับไทยกัน
ฝนตกเป็นตะอึ่งหลายเว้ย
แม่ลงมาได้สิบสาม เพื่อหอดมืออื่นเลยนะหอดที่ห้าร้อย
วัดภูพร้าวบ้านละลาบได้อย่างนี้เนาะ มันมันฮอกการ
แต่อันนี้ยัง เออมือนึงเนี่ยถ้าหอดสองมือได้สามร้อยแปดสิบอยู่
โอ้หันแล้ว
สิบลูกขึ้นกันแล้ว
ทางเขาวัด ทางเขาวัดภูพร้าวเนาะ เอาไปเลิกบ่นี่
บ่
วัดภูพร้าว
มันลงจากคลิปแล้วเมื่อนี้วะ
ป่าใหม่ก็ยังหนาอยู่ มันทางดีครับมันทางดี ทางดีสะดวกสบาย
หนึ่งสองสาม
มื้อนี้บ่แดดเนาะบ่แดดจ้า
สี่ จักลงสี่คลิปหนึ่ง
สี่สิบ
บ่แดดจ้าเลยมื้อนี้
สี่สิบกมต่อชั่วโมง
จะลง
มันคือมือบุญบ้านดอนนะ
มีวัดระวังหมูป่าตัว
อืมระวังหมูป่ากูระวังมันว่ามันคุ้ยว่ามันง่วงมันรูปหมูเนาะ
หลอก
หมูหลายบ่
เดี๋ยวเขาเขียนป้ายระวังอยู่
โอ
เพื่อให้ระ
เดี๋ยว
้
วัง
เอา
หมูสิแล่นออกมาใส่รถ
มันหลาย
ไปเรียนมาต่ำมาหนึ่งแล้วต้องบัตรเหตุแล้ว
อันนี้เขตยังนี่
ยังทำเป็นงานบ่นี่ เขาเรียกจอดรถหลายแท้
การสถานที่ท่องเที่ยวกันละ
อีสานร้อยแปดเมื่อนี้จะพามาเที่ยวช่องเมก อุบลราชธานีจ้า
นี่ถ้าติ่งเลย งามเนาะ
โอ้
ติ่งก็มาครับ
ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะ
โอ้โหแล้ว
ลานจอดรถพี่น้อง
ร้านรถแห่ก็มีเอารถแห่เขาขึ้นมาเที่ยวบ่รถแห่น่ะ
นี่ ทัวร์จีนหรือเปล่า
โอ้เขารถทัวร์รถเที่ยวจีนโอ้รถทัวร์คนอัน
รถทัวร์
โอ้ตัวนี้ละฮะมาลูบข้องนั่นยื้อแล้ว
มาเที่ยว
ส่งเลยส่งเลย
บ่แม่นคนละวัด บ่
มันจะหนีว่าหมู
แม่นบ่
อืม
ตัวนี้ล่ะบุญ
นี่ละ
นี่ข้องมันอยู่ส้นนี่
ข้างหลัง
แต่กี้มันจะเลิศจะเลิศป่านนี้ตอนเข้ามา
ชี
เอารถเข็นอะไรนะ
ฮอดวัดแล้วพี่น้อง
รถเข็นเขาก็มีรถเข็นเขา
นั่งขึ้นยากขึ้นไปดอกขึ้นยากขึ้นยาก
บ่แม่นมันมันบ่ได้ขึ้นขั้นใดก็มีอยู่นั่นมันทาง
โอ้คุณเนาะ
ยู่ขึ้นก็มี
ไปไหมครับ เดี๋ยวไม่แม่กี้แม่กี้ ไปบักลาไปเอารถเข็น นั่งมาเลย
นั่งมาโลกก็ได้ ทางขึ้นไปนมัสการนะพี่น้องเนอะ วัด สิรินทร ทะ ละวราราม ภูพร้าวตำบลช่องเม็ก
วัดสิรินธรวราราม
วัดสิรินธรวราราม ก็อ่านสื่ออ่านตรงโพด <laughs> อำเภอสิรินธรอุบลเด้อครับตำบลช่องเม็กช่องเม็กเป็นตำบลเด้อพี่น้อง มีรถบริการวีลแชร์บริการด้วยนะครับ บริการพุทธศาสนิกชนที่ เดินลำบาก วัดพุทธศิรินธรบ่
นี่
วนารามบ่
สิริน วัดสิรินธรวราราม
มาอยู่มาอยู่เพื่อนมาอยู่ช่วยกัน
โอ้ยแห้ง
บาดเมดแห้งบ่บาด
โอ้ยหมดแดดแต่ไม่ใครแพ้หมดแดด
ขับรถบ่เป็นบ่บาด ขึ้นไปกราบพระ คนกะบ่แม่นอย่างหลายอย่างหน่อยพี่น้องเพราะว่ามันจะหมด สงกรานต์แล้ว นักท่องเที่ยวก็ได้
ไปที่ไหน ไปเข้าไปไป
ให้แม่วัดเข้าไป
ไม่ว่าเปิดว่าโม่แบบเปิด
เอาอีนาง เอาปอกอ่ะไหว้พระก่อน อะไรนี่เด้อ YouTube
ตามไปบริจาคทำ ทำบุญทำบุญ
โอ้เอาเหรียญมาค่าอยู่นี่ หน้ากำแพงบ่มันเป็นกำแพงเนาะ อ้อมศาลาวัดอ้อมศาลาใหญ่ ย่างไปน้ำยาพุ่นลูก
อีสานร้อยแปดมื้อนี้พามาเที่ยววัด ภูพร้าวจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ มันใกล้สิเที่ยงแล้วบ่ได้เที่ยงกว่าๆนี่ล่ะ พาพี่น้องมาชมเบิ่ง บรรยากาศรอบๆวัดภูพร้าว แดดก็ร้อนอยู่ทั้งแดดทั้งบด ชมวิวฝั่งสปป.ลาวเด้อพี่น้อง วิวฝั่งสปป.ลาว อันที่เลี้ยวเห็นหนทางก็เป็นเส้นทางธรรมชาติ ที่เลี้ยวเห็นเนี่ยคือด่านช่องเม็กพี่น้อง ด่านช่องเม็ก ด่านช่องเม็กก็มีลำห้วยมานี่ ฝั่งพุ่นกับสปป.ลาว โอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ย ด้านช่องเมฆบ่ เดี๋ยวมา อันนี้เส้นทางย่างธรรมชาติของเขาบ่นี่
ทางธรรมศาสตร์
เส้นทางธรรมชาติบ่แม่นเส้นด้านนะ
ไปติดพ่อ
ถ้าเราไปติด
ย่างไปย่างมา
เออ
บ้านเฮา ทาง ย่างไปทางป่านี่ลงไป
เป็น
อันนั้นอันนั้นพรมแดนน่ะ อ๋อเจ้าหน่อย แม่ไอ้เจ้าเจ้าตะลาไหม
ยายเพิ่นนั่งเพิ่นปวดขาเพิ่นนั่งเศร้าเมื่อย
อ๋ออ๋อสบาย แล้วไหมอับสบายได้
นักท่องเที่ยวก็หลายพอสมควร ด้านหลังของศาลา ชมบรรยากาศ บริเวณวัดภูพร้าว นักท่องเที่ยวก็หลายเด้อพี่น้อง
ยืนตรงนี้ค่ะยืนตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
ต้องคอยให้แก้ม
ย่างเข้าไปยาย แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ไปยับมาไก่พ่อลูก
อืมของใหญ่พี่น้องของใหญ่ เป็นรูปของ โอ้ทางขึ้นบ่อนมีไม้ห้าวพุ่น โอ้ย ของใหญ่ ยายไปรูปของอยู่ทางหลังเสียงดังกระหึ่มเลย ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงดังคัก บ่แม่นว่าสิดังหมดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงดังคัก
ไปถ่ายทางนั้นถ่ายทางหลังเรา
ผู้เฒ่าก็หลงชื่อแหละมันเพิ่นฮ้องหยังกินนาลีบ่ กินนาลีบ่หรือโนราน่าจะกินนาลีนะพี่น้องเนาะ มีหลายอย่างบ่หวาดบ่ไหว จะกลับแล้วพี่น้อง ลงจากวัดกุดพร้าวแล้วหากินข้าวกินน้ำก่อนเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวก็ได้เที่ยวออกเที่ยวเข้า เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ผู้เฒ่าขอจบเพียงแค่นี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ ร่ำให้รวยสุขุสุขคนเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ